มันเอาอีกแล้วไง อีกละ ต้นไม้ป่า เริ่มเกมมาผมก็ได้ทำการออกของเป็นของฟาร์มเพิ่ม เอช พี อันใหญ่ มาเริ่มฟาร์มที่บูบับ ผมก็ไม่รู้ว่าวิลาเขาสงสารหรือสมเพชในตัวผมเขาก็เลยมาช่วยผมฟาร์ม และทำไมมันทำให้ผมฟาร์มเยอะขึ้นมากด้วยเพราะวิลาแล้วก็เล่นคลิป แล้วผมก็มาตีคลิปเล็กต่อแล้วผมก็ไม่แบบแดงให้ตี เออเล่นป่าแต่แปลกทีไรไม่มีแบบแดงตลอดแล้ว แล้วผมก็มาอยู่ที่เลนบนแล้วก็ตบเซฟิลาไปแล้วก็ทิ่มไม่ทันทีแล้วตีตีสี่แล้วเซฟิลาก็ตัวแตกก็ไทยหนีมาก่อน ในทุกวันนี้ฮายาเตะ skill ซ้อมหนีไปแต่ว่าตัววิลาจุกผมตบออกมาแล้วแล้วฮายาเตะก็ flicker เข้าไป แล้วฮายาเตะเขาก็ออกมาลำด้วยช่วงท่าอะไรก็ไม่รู้ออกมาลำทำไม แล้วก็ไม่มีใครตายผมก็ ulti ยัดแล้วฮายาเตะก็ตายจังหวะนี้คิกซี่มาเตะกับผมไทยคิกซี่ตบคิกซี่แล้วก็ไทยออกโคลูก จี เอ็ม เจ็บอยู่โดนเนิบ และคิกซี่ก็หาผมไม่ได้แล้วก็ไหววาบใส่เขาหนึ่งจึกหลังจากผมเติมเลือดเสร็จก็แวะมาตีบู เพราะว่าเป็นป่าก็ต้องตีบู คุยอะไรก็ไม่รู้ และชาตินี้ก็จะตีเสร็จป่านั้นคิกซี่โดนเนิบบังฮาเตะก็จะพยายามมาก่อกวนแต่มันเข้าป่าแต่ก็ตายว่าวหรือตาเฮก็ไม่รู้มันทำไมเขาไม่เห็นผมในพุ่ม แล้วผมก็ลากบัวมาจากในพื้นที่แต่มันก็ตีไม่ตายแล้วคิกซี่ก็มาป่วนแล้วก็อาทิตย์ทำไมเขายังไม่เห็นผมอ่ะเขาปา skill ถึงโดนแล้วตรงนี้เหมือนมีไฟอยู่กันสามคนอย่างนี้ต้นไม้ตบสามเนี่ยฮาเตะเข้ามาลำผมไทยฮาเตะตบฮาเตะแล้วก็ไทยนี่ เมื่อผมตายเนี่ยวิ่งมาเก็บดิสแบนหนึ่งอัน แล้ววิลาก็จุบอย่างนี้ผมก็เข้าไปทำไมก็ไม่รู้แล้วก็ตายเองงูเจทุกคนจะไม่ได้เห็นช็อตตายของผมนะครับพอเวลาตายไม่เทพเมื่อได้ตัดทิ้งนะ เออ แล้วผมก็วิ่งมาเก็บดิสแบนมันหิวมาแต่ชาร์จปางโกล คือการที่เราเป็นป่าที่ดีนะครับเราควรเก็บสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า object หรือ ไซเดียนอวกาศให้เพื่อนนะ ตอนนี้ผมก็ตีไซเดียนอวกาศไปแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยแล้วผมก็พันนิดแล้วก็ได้ไซเดียนอวกาศมาครอบครองตอนนี้นะเวลาผมเห็นชีโดนลุมสกรรมสองต่อหนึ่ง ใช่สองต่อหนึ่งแล้วผมก็แวะมาเคลียร์หีบแต่เมื่อกี้ผมเห็นว่าแววไม่มีสมิธอยู่ แล้วก็ตัดมาที่เลนบน เลนบนไฮยาเตะเขาเกิดมาเขามีเซฟิลาช่วยอยู่ผมก็ตบเบาไว้ทันทีแต่ท้ายโดนแล้ววีล่าก็ทำการจุบแล้วก็กด ulti ยัดไปเซฟิลากด flick อย่างสวยงามไฮยาเตะเข้ามาลำผมตายผมบอกแล้วชะตาของแท้จริงตอนนี้ไบโอยินบอกผมจึงทำการตบสามสอนไม่ทันทีว่าที่หลังอย่าเอฟคี ผมก็จะไปไปทำเลนบนเป็นป่าก็ต้องทำเลนนะครับเพื่อเพื่อนจะได้ตีป้อมอย่างสบายต้องดันเลนทำเลน มาแวะตีเลนที่เลนกลางนะครับ แต่ว่าที่เอลขวามันจะมีประเด็นกัน เขาอยู่สามเราก็อยู่สามจังหวะนี้ผมเปิด ulti เข้าไปแล้วผมไม่ได้แต่ว่าผมได้มาแล้วก็ลากเพื่อนด้วยพนิตที่ คิกซี่ที่กับเราไม่ได้แล้วอยู่ดีๆมาผมก็จะแตกเฉยเลยมันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ แล้วเลือดผมก็เหลือน้อยมากๆผมจึงตัดสินใจ ulti คิแต่ว่ามิชีเข้ามาช่วย ช่วยแท้ผมก็เลยตบคิกซี่เข้าไปในป้อมไทยคิกซี่อีกแล้วผมก็โดนคิกซี่ยกแล้วก็ตายแล้วคิกซี่ก็ตายเคจะว่าที่เขาเกิดทันแล้วละหายแต่จะต่อยบ้านผมแต่ว่าไม่ได้และคีบเข้าบ้านแล้วเพื่อนก็หิวคนอะไรขนาดนั้น แล้วแล้วเพื่อนก็มันจะเกิดไฟแล้ว ผมก็ลาคิวเพื่อนไม่เน้นคิวเพื่อนไม้ทำไมเป็นคนอย่างนี้ไปลาคิวเพื่อน จังหวะนี้เซเฟลาเกิดตายผมยิงข้ามกายเก็บสเต็กกับเคียตะวังว่าจะไปไทยไปหาเซเฟลาแต่เซเฟลาป่านนี้มันนี่กับบอไปแล้วมั้ง
ฉันขอบัฟนะ
เออมันน่าจะนี่กับบอไปแล้วแหละ ผมก็คิดว่าจะไปเปิดดาบแต่ว่าพอเห็นเซเฟลาผมก็หิว หวังว่าเวลาจะจุบ
ได้เลย
ผมเดินดำๆมองๆว่าจะตีดาบดาวเซเฟลาดีเชื่อมันเซเฟลาเขาจะระวังตัวอย่างมาก ก็เลยแวะมาตีขีทางก่อน ตีไปเรื่อยๆแล้วก็แวะมาตีปูนิดนึง แล้วให้เตะเขาก็เกิดมาแล้ว ช็อตนี้ผมคิดว่าผมจะเอาดามาแต่เพื่อน เขาหิวหิวไว้มาก็ต้องการฝั่งนั้นก็มีสองคน ผมก็คิดว่าไปไฟดีกว่า แล้วจังหวะนี้น้องกบจะรวบรวบสมิธได้ผมตบสมิธแล้วก็จิ้มไปแล้วก็โดนวิลาคิวไปในวันนี้ผมเปิด ulti เปิด ulti เขาอยู่กันสามอย่างนี้ผมตบแรงขึ้นนะผมพุ่งเข้าไปตบ ไอ้ไอ้เตะแล้วก็ได้คิวไฮเตะมาแต่ช็อตนี้ผมตายเนี่ยโอ้ตายเนี่ยไป มุกตอนนี้บ้านผมกำลังเกิดวิกฤตยังใหญ่หลวงวันกาจะเข้าบ้านแล้วผมก็เลยต้องรีบมาทำเลนก่อน มาเขาอยากจะให้อัญเชิญพระบิดามารดาคีบมาผมก็พยายามจะไปกัน จะกันได้ไหม เหมือนว่าฝั่งเราจะไม่หิวหีบหิวคนเพราะว่าเดี๋ยวผมเข้าไปตบสอมไฮเตะเขาฟิกเงียบไปได้แต่คิกซี่ไม่รอดแน่อ่ะแล้วคิกซี่ก็ยกผู้ผมและคิกซี่มันก็รอดไฮเตะเข้ามาลำ และไฮเตะก็โดนผมตบไปแล้วมันก็รอดอีกแล้ว แต่วันนี้ซีฮิวเซฟิลาก็ได้เซฟิลามาตามปกติ ตอนนี้ผู้คนหิวไฮเตะหมดกบชีและต้นไม้
ตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
ทุกคนต่างหิวไฮเตะ กบทำการล็อกของทุกคนให้วิ่งเร็วขึ้น
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
แต่ว่า ชีเขาไปผลักแต่มันไม่ตายแถมชีตายแทนโอ้โห ตัวนี้ไฮเตะไม่เหลือทางเลือกแล้วแล้วผมก็จิ้มไฮเตะตายเลย
เติบโต
แล้วตอนนี้แวนเขามาเติมแต่ว่าผมอยู่กับทิ้งกบทิ้งกบกับต้นไม้รวมกันพลังแห่งธรรมชาติจะลงแทนทุกอย่างผมก็ไถแล้วก็ตบแล้วก็ไถแล้วก็เข้าแบบนี้ ฮ่าฮ่าเท่ ผมว้าวกลับบ้านมาแล้วแล้วก็แวะมาที่เลนกลางเห็นเซฟลาผมเลยพุ่งเข้าไปตบ แล้วเวลาจูบแต่ว่าเลือดมันเหลือติ่งเดียวแล้วมันก็ไม่ตายและต้มที่เอลสายก็โดนฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมผมก็โดนลุมสกรรม แล้วเวลาก็ตายตามผมคิดว่าจะสวนแต่ด้วยความโง่ของผมผมไปสู้หนึ่งต่อสามซึ่งแน่นอนใครจะไปสู้ไหวแล้วผมก็ตายงู แล้วตอนนี้ทุกคนก็ตายหมดแล้วแล้วแวกกับไฮเตะมันจะหิวบานของมากันเลยเข้ามาซอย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  แล้วก็ บ้านผมก็แตก ดีแฟด แพ้แล้ว ดีนะเนี่ยไม่ได้แรง ถ้าแลนมี ตุนดาบพระบิดาแน่เลย แล้วคนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือ นางชี ชี เอ็ม วี พี เป็นไปได้ไง
<laughs>